皆さんおはようございますสวัสดีค่ะทุกคนพบกับเซไตอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะตัวถัดไปกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องๆที่กำลังฝึกฝนหัดเขียนตัวอักษรฮิรางานะนะคะ อย่างที่เซจะย้ำอยู่เสมอนะคะว่า ภาษาคือทักษะเนาะแล้วก็ทักษะเป็นสิ่งที่เราสร้างได้นะ ถามว่าสร้างยังไง ทักษะเกิดจากการฝึกฝนค่ะทุกคนนะ นั่นหมายความว่าถ้าเราฝึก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 ไอตัวขีดขีดนี่ก็คือจำนวนการทำซ้ำของเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะให้ได้เนาะให้คล่องแบบให้คล่องมือแบบเนี้ยสุดท้ายเราก็ต้องเขียนมันบ่อยๆ นั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นบ่อเกิดของซีรีส์นี้ฝึกเขียนกันค่ะคาคิมาโชนะคะคาคิมาโชนะคะ ไปค่ะ practice makes perfect นะคะ การฝึกฝนจะทำให้เราประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไปดูตัวอักษรตัวถัดไปกันจ้า ตัวต่อไปนะคะ ตัวอักษรตัวอุนะคะ ตัวอุยังอยู่ที่วรรคอะอยู่นะคะวรรคอะคืออะไร ใส่สีให้วรรคอะก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่คืออักษรวรรคอะนะคะ มีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ วันนี้เราอยู่ที่เสียงอุนะ เราก็มาดูว่าอุมาอยู่ตรงไหนนะคะ นี่แถวนี้นะคะ แถวนี้อักษรเสียงสระสระอุนะคะ ถ้าถอดเสียงเป็นภาษาอังกฤษหรือโรมันจิก็จะเป็นตัว U นะคะ คราวนี้หลักการจำตัวอุนะคะ มันคือเสียงอุใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมตัว U แต่ออกเสียงเป็นเสียงอุถูกไหม จริงๆตัวนี้ค่ะ ทุกคนดูดีๆ มันเหมือนตัว U ไหม นี่ไง ตัว U เสร็จปุ๊บ ตัว U ไม่มีหาง เสร็จปุ๊บ มันแปลงแบบมันเอียงแบบนี้ไง งงไหมงงไหม ไม่งงเนาะ มันคือตัว U นั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่ามีขีดข้างบนนิดนึงแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราจำได้ขึ้นมานิดนึงนะ <laughs> ไม่รู้จะมากหรือน้อยยังไงนะคะ ก็คืออันนี้เป็นหลักการจำเนาะ อย่างที่บอกว่าหลักการจำเนี่ยแบบไหนก็ได้เลย เอาที่เราแบบเข้าใจเนาะ อันนี้คือเป็นหนึ่งหนึ่งตัวเนาะที่สามารถจำได้ กับอีกอันนึงนะคะ อีกอันนึงถ้าตัว U ตัวอุนะ ตัวอุนะ เซจะนึกถึงเสียงเราร้องอูแล้วนึกถึงปากพวกเราค่ะ เวลาเราร้องอู้ ปากเราจะเป็นไง ปากเราจะกลมๆ จู๋ๆใช่ปะคราวนี้เซก็เลยมองว่าถ้าเสียงอุเราจำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ มีน้ำลายกระเด็นหนึ่งเม็ดฟึบ โอ้ย เดี๋ยวน้ำลาย น้ำลายเอียง น้ำลายกระเด็น โอ้ย น้ำลายกระเด็นหนึ่งเม็ดฟึบ อ่า เสร็จปุ๊บก็มีปากจู๋ๆ แม่แบบเนี้ย ก็ได้นะ อืม แล้วแต่เลยว่าเราจะจำยังไงนะคะ แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ คราวนี้ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงอุเนาะ จริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตลบนิดนึงนะคะ เออเออเออลบยังไงเนาะ ขออนุญาตลบนิดนึงนะ มันจะได้ไม่รกนะคะ จริงๆตัว U ตัวนี้นะ ดูในตารางก่อนละกันนะทุกคน ตาราง นี่ตัว U มันคือตัวนี้ถูกไหมคะ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะคะ จริงๆสังเกตดีๆนะ ตัว U เนี่ย มันจะไม่เอียงแบบตัว ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวนี้มันจะดูเอียงๆถูกปะ จริงๆแล้วตัว U เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราฝึกในตารางเนาะ ปกติในการเขียนอักษรตัวฮิรางานะ มันจะมีคล้ายๆกับตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ให้เราฝึกเขียนใช่ปะ โอ้แต่จัตุรัสเบี้ยว <laughs> ตัวอุตัวนี้ค่ะ มันจะประมาณนี้นะคะทุกคน ฟึบ แล้วก็ฟึบ จะมีความยาวนิดนึงนะคะ ตัวขีดที่สองเนี่ยจะมีความยาวนิดนึง คราวนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆกัน นี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวขอเขียนนะคะ T S U ตัวซึที่เรามีปัญหาเรื่องการออกเสียงกันนะคะ จริงๆตัวข้างล่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะตัวซึเนี่ยมันคือตัวนี้เลยนะคะ ไม่มีอันนี้ก็คือตัวซึนะคะ งงไหม ไม่งงเนาะ แต่คราวนี้ปัญหาก็คือเวลาที่เราใช้ฟอนต์ในภาษาญี่ปุ่นหลายๆอัน บางทีมันจะเขียนคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเออมันไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นตัวอุเนี่ยมันจะมีความลากยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเซเขียนให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ขีดฟึบ แล้วก็ฟืบเนี่ยประมาณนี้นะคะ ซึ่งลายมือเซสวยๆนะคะ เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนปากกาดีกว่า เปลี่ยนเป็น brush pen นะคะ ฟึบ ใหญ่ไป ฟึบ แล้วก็ฟืบทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีความแบบพอเปลี่ยนเป็น brush pen ปุ๊บเส้นมันจะไม่เท่ากันนะคะ จริงๆมันก็คือฟืบนะ แล้วก็ฟืบประมาณนี้นะคะ โอ้ยังไงก็ไม่สวยอยู่ดีนะจ๊ะ ทำไมเนาะฟืบ แล้วก็ฟืบแบบนี้นะคะ ฟึบ ฟืบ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  แบบนี้นะคะ จริงๆตัวอุมันจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งไอตัวที่เซทำมาเนี่ย ฟอนต์มันจะเอียงๆนิดนึงนะ แต่ถามว่าเขียนได้ไหม เขียนได้เหมือนกัน อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันนะคะ เส้นของการเขียนของอุมีสองเส้นคือเส้นที่หนึ่ง เส้นนี้เนาะ เส้นที่สองก็ฟืบแบบนี้นะคะ สองเส้นนะ ฟืบ อ่า เดี๋ยวมันใหญ่ไป โอเค ไปฝึกนะคะ สิบห้าตัวพร้อมกัน อุ อู อุ อู อุ อู เฮ้ย เหมือนตัวยูเว้ย อุ อู อุ อู ทำไมเสียงเสียงเป็นแบบนี้ ตัวอูนะคะ คำศัพท์ที่อยากให้จำเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนแต่ว่าระหว่างเขียนนะคะ ระหว่างที่ฝึกมือสองเส้นสองเส้นแบบนี้นะ เหมือนตัวยูเอียงอย่างเงี้ยเนาะ มีน้ำลายหนึ่งเม็ด แล้วก็มีตัวยูเอียง น้ำลายหนึ่งเม็ด ตัวยูเอียงแบบนี้นะ น้ำลายหนึ่งเม็ด ตัวยูเอียง <laughs> เป็นการท่องศัพท์ที่แบบอะไรเนี่ย ไม่ใช่ท่องศัพท์ เป็นการท่องจำที่แบบไม่เหมือนใครในโลกล่านะคะ น้ำลายหนึ่งเม็ดฟึบ แล้วก็มีตัวยูนอนนะคะ เป็นเสียงอุ น้ำลายหนึ่งเม็ด ตัวยูนอน เสียงอุแบบนี้นะคะ อึบ อึบ อีกสองตัว ฟึบ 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 โอเค กัมบัตตะเนมินาซัง สู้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 พยายามมากเลยนะพวกเราทุกคนนะ เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะลองเขียนแบบที่มันไม่มีเส้นเนาะ ฟึบ แล้วก็ฟืบ ฟึบ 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 ฟืบ สังเกตไหมว่าเซจะแบบไม่เอียงเหมือนในตัวนี้ค่ะ ไม่เอียงมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอียงมากมันจะกลายเป็นตัวซึที่บอกไปนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ตัวอุนะคะ ไม่ยาก มีแค่สองขีดแค่นั้นนะ ตัว U แนวนอนว่างั้นเถอะเนาะ ตัวอุเหมือนตัว U แนวนอน แล้วก็มีน้ำลายหนึ่งเม็ดข้างบนนะเห็นไหม คิดว่าทุกคนหลังจากฟังคลิปเซก็น่าจะจำได้นะคำนี้โหนึกออกปะเอออ่ะไปดูคำศัพท์กันบ้างนะคะคำศัพท์เหมือนเดิมนะคะสามคำนะคะ แล้วก็สามคำนี้ ส่วนใหญ่นะคะเซจะพยายามแชร์คำศัพท์ที่เป็นคำกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า adjective อิหรือคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียงอินะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆ เดี๋ยวไฮไลท์มานิดนึงนะคะ นี่นะคะ สีเหลืองนี่คืออินะคะทุกคน อิซึ่งเรายังไม่ได้เรียนถูกไหมอิกลับมาดูตารางซิว่าอิอยู่ตรงไหน ตารางอะอิอุเอโออะอิอุเอโออะอิอุเอโออินี่วรรคนี้นะคะ แล้วก็เสียงแรกก็คือตัวนี้นะคะ เหมือนกันไหมเหมือนกันนะคะคำศัพท์สามคำนี้เป็นคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียงอินะคะ เรามาดูคำแรกนะคะ ก็คือคำว่าอุ ขีดก่อนอุอ่า อุ้ย แล้วก็คำที่สองตัวอักษรตัวที่สองอ่านว่า มะ สุดท้ายเป็นอิถูกปะอันนี้ก็อิ อันนี้ก็อิถูกไหมอิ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 นะ อุมะอิคำแรกนะคะ อุมะอิแปลว่าอะไร อุไม่ อุไม่นะคะ หลักการอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะสอนพวกเราทุกคนนะคะจำไว้เลยนะคะว่าถ้าเราเห็นนะคะ ตัวเดี๋ยวนะยังไงดีเนาะนี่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 ตัวเสียงสระค่ะทุกคนสระใช่ไหมสระใช่ไหมเวลาสระกับสระค่ะเสียงเอาง่ายๆเสียงสระคิดง่ายๆเสียงออ่างกับออ่าง มันมาต่อกันอะส่วนใหญ่มันจะควบกลายเป็นเสียงที่แบบเราพูดง่ายขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยก็คือมีตัว A กับตัว E ใช่ปะห้อยท้ายใช่ปะข้างหน้ามันอาจจะเป็นพยางค์นะพยางค์ช่างมันนะคะเป็นตัวพยัญชนะไม่ใช่พยางค์ตัวพยัญชนะช่างมัน แต่ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันอยู่ติดกันนะคะให้เราเข้าใจว่าเสียงมันจะคล้ายๆกับควบกันแล้วทำให้เราออกเสียงง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนาะตัวอุ บวกมะแล้วก็บวกอิตัวมะอิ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 ตัวเนี้ยจะกลายเป็นไม่ไม่ไม่นะคะเห็นป่ะออกเสียงง่ายกว่าความว่ามะอิป่ะ ไม่ไม่นะเหมือนไม่ภาษาไทยแหละคล้ายๆกันนะคะแต่จริงๆไม่ตัวนี้มันมาจากมะบวกอิ โอเคปะอืม โอเค กลับมาที่คำว่าอุไมอุไมนะคะอุไมจะมีสองความหมายนะ แล้วก็จำไว้เลยนะคำนี้ใช้บ่อยมากๆนะอุไมคำแรกคือแปลว่าโออิชิโออิชิแปลว่าอะไรคะ แปลว่าอร่อยนะอุไมตัวเนี้ยแปลว่าโออิชิได้ด้วยนะ เพียงแต่ว่าเป็นรูปที่สุภาพน้อยกว่าโออิชินะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่อุไมจะใช้กับผู้ชายนะ ผู้ชายเขาใช้กัน เพราะผู้ชายอาจจะเป็นแบบไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าผู้หญิงได้ใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดใช้ในแบบในฉากและเหตุการณ์ที่มันเป็นทางการนิดนึง ผู้หญิงเขาก็จะไม่พูดอุไมเขาก็จะพูดว่าโออิชิแบบนี้นะคะ คราวนี้อีกความหมายหนึ่งของคำว่าอุไมก็คือ แปลว่าเก่งหรือถนัดนะคะ เก่งหรือถนัดเนาะ เก่งหรือถนัดนะคะ มักจะบอกในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเนาะ รูปแบบของเอ่อทักษะต่างๆ อย่างเช่นร้องเพลงเก่ง เล่นกีฬาเก่ง อะไรที่เป็นถนัดเชิงทักษะนะ เชิงทักษะนะคะจะใช้คำว่าอุไมได้นะ จะแปลว่าเก่งหรือว่าถนัดนะคะ หรือว่าแบบเออทำสิ่งนั้นได้ดีนะ เอ้ยพูดเก่งเนาะ เล่นเกมเก่งเนาะ เล่นกีฬาเก่ง เล่นวอลเลย์บอลเก่งอะไรเงี้ย ใช้อุไมได้หมดเลยนะคะ เป็นคำชมได้ด้วยนะว่าเฮ้ยอุไมแน่แบบนี้นะ อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ แบบนั้นนะคะ ไปต่อไปคำที่สองนะ อุ อุ ตัวนี้ตัวเละ แล้วก็ชิอิ เหมือนเดิมชิอิชิอิทุกคนเห็นไหมมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นอะไรนะ สระกับสระมาชนกันทำไมนะ ถ้าสระสระมาชนกันอิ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 เราจะไม่พูดว่าอิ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 แบบนี้ใช่ปะมันจะออกเป็นเสียงยาวค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคำนี้เนาะอูอุ้ย sorry เอ่ออูเละอะไรเอ่ยอุเดชิอิอุเดชิอิอุเดชิอิไม่พูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าไอ้สองอันนี้มันจะต้องผสานล่างกันถูกปะเป็นชีชีเพราะฉะนั้นคำนี้ก็เลยจะต้องออกเสียงว่าอุเดชิอุเดชิเห็นไหมเห็นไหมอุเดชิอุเดชินะคะอุเดแล้วก็สองคำนี้ผสานล่างกันกลายเป็นเสียงยาวนะอุเดชิอุเดชิเหมือนเมื่อกี้อุไมเมื่อกี้ก็เป็นอุไมอุไมโอเคปะอ่าอุเดชิแปลว่า happy ดีใจกระดีกระดานะคะ ก็คือแปลว่าดีใจนั่นเองนะคะไปคำสุดท้ายนะคะคำว่าอุเขียนก่อนเขียนก่อนอุอะไรเอ่ยอุอ่าขยายขยายขยายเดี๋ยวมองไม่เห็นอุอันนี้ก็คือเสียงรุนะคะรุนะคะอะไรที่มีรูมีรูแบบนี้ให้เข้าใจไว้ก่อนว่ามันเป็นเสียงลุนะคะ อันนี้ก็หลักการจำอย่างหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวพอถึงตัวนั้นเดี๋ยวเซจะแชร์อีกทีหนึ่งว่าเซจำยังไงเนาะตัวรุรุรุนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งซะแล้วก็อีนะคะ เหมือนเดิมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไงมีมีอะไรกับอะไรมาเจอกันอีกแล้วอะสระกับสระมาเจอกันอีกแล้วซะอิซะอิซะอิเมื่อกี้มาอิมาอิเป็นไม่ใช่ปะซะอิซะอิก็จะเป็นไส้แบบนี้นะคะ คราวนี้สำหรับคำนี้ก็เลยจะออกเสียงว่า อุรุซะอิไม่ใช่อุรุไซอุรุไซอย่าลืมพูดตามนะคะทุกคนอุรุไซอุรุไซนะคะอุรุไซจะแปลว่าจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นเรื่องเยอะอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคำที่แบบไม่อยากให้ใช้เท่าไหร่แต่จำไว้นะคะแต่มันก็สามารถใช้พูดในกรณีที่แบบเออแบบมันมีเสียงดังรบกวนอย่างเช่นเสียงแตรรถยนต์หรือว่าเสียงอะไรดังๆอะไรประมาณนี้ก็พูดได้เนาะแต่อีกในนัยยะหนึ่งมันจะมีความหมายอย่างที่เซบอกว่าเหมือนแบบเออจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นมาแบบเออพูดอะไรแบบจ๊อกแจ๊กจ้อแจ้อะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นอุรุไซอุรุไซนะคะรวมถึงใช้เป็นคำด่าได้ด้วยเนอะคำด่าในที่นี้ก็คือเหมือนถ้าสมมติจู่ๆเราสบถว่าอุรุไซอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบหนวกหูว่ะหุบปากซะในในวงเล็บเนาะในวงเล็บนะคะประมาณว่าหนวกหูว่ะน่ารำคาญว่ะอะไรประมาณนั้นเนาะก็เป็นคำแบบเชิงกล่นด่าได้ด้วยนะคะคำนี้จำไว้นะคะแต่ คิดว่าไม่น่าจะมีโอกาสได้ใช้เนาะอย่าใช้ละกันนะคะโอเคจบแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะการฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะตัวที่สามนะคะก็คือเสียงอุนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะว่าทักษะทุกอย่างเราสร้างได้นะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องกระทำซ้ำๆซ้ำๆในเรื่องเดิมๆเนาะถ้าเราอยากจำตัวอุได้เราก็เขียนบ่อยๆแค่นั้นเองนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะจ๊ะそれでは終わりましょう。頑張ってくださいね皆さんสู้ๆนะคะทุกคนไปแล้ว。